เธอทำแบบนั้นทำไมออม ถ้าคนอื่นรู้เธอเสียหายนะ
ก็ช่างมันไปไรขอแค่ฉันมีเงินไปรักษาพี่เดี่ยว
หรอ
นี่ครับสำหรับเงินงวดแรกที่เราตกลงกันไว้
คุณจิรายุ จ้างเธอไปนอนกับมันใช่ไหม ไร้ศักดิ์ศรี เงินมา ผ้าก็หลุด ทุเรศ
Lovely Family TV ต้องใช้เงินรักษาขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหมอ ค่ะ ได้ค่ะ หนูจะพยายามหามาให้ได้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณต้องการเงินเหรอ
คุณจิรายุ
ว่าไง
ค่ะ คือ หนูต้องหาเงินไปรักษาพี่เดี่ยวค่ะ
เท่าไหร่
2 ล้านค่ะ
งั้นตามผมมานี่
จะไปไหนเหรอคะ
มาเถอะนะ
ขออนุญาตค่ะคุณจิรายุ บีมเอาเสื้อมาให้ค่ะ
อ๋อเข้ามาสิ
ค่ะ ออม
รีบเอาเสื้อไปใส่ตู้สิ
ค่ะค่ะค่ะ
เร็วสิ
ค่ะค่ะค่ะ
อ้าวตื่นแล้วเหรอคุณ
นี่ หนูเผลอหลับไปเหรอคะ
ใช่ผมเห็นคุณหลับสบายก็เลยไม่อยากปลุก
นี่มันยังอยู่ในเวลางานอีกคะ งั้นหนูขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวก่อนค่ะ
ครับ
งานเหลืออีกเพียบเลยจะทำทันไหมเนี่ย
ออม
อ้าว บีม
ทำไมถึงทำแบบนั้นล่ะไม่สงสารผู้จัดการเหรอ
เธอรู้เหรอ
ใช่ เธอทำแบบนั้นทำไมออม
ฉันจำเป็นต้องหาเงินมารักษาพี่เดียว ถึงรู้ว่ามันผิดศีลธรรม แต่ฉันก็ต้องทำ
แต่วิธีอื่นมันก็มีนี่ แบบนี้ถ้าคนอื่นรู้เธอเสียหายนะ
ก็ช่างมันไปไร ขอแค่ฉันมีเงินไปรักษาพี่เดี่ยว
หรอ แล้วถ้าคุณเดี่ยวเขารู้ล่ะ
อ้าวคุณออม
คุณจิรายุ
อยู่นี่นี่เอง
มีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
นี่ครับสำหรับเงินงวดแรกที่เราตกลงกันไว้
ขอบคุณค่ะ งั้นหนูขอเอาเงินไปให้โรงพยาบาลก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อน
คะ
เรายังเหลือภารกิจกันอีก9ครั้งนะครับ
เหลืออีก9แสดงว่าทั้งหมดก็10โห10 ครั้งนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
หนูรู้แล้วค่ะ
แต่ครั้งหน้าผมขออัดคลิปด้วยนะ
จำเป็นต้องถ่ายด้วยเหรอคะ
จำเป็นสิ
ก็ได้ค่ะ
แล้วเจอกันนะครับ
และทุกสัปดาห์ ฉันต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับคุณจิรายุ ถึงแม้มันจะผิดศีลธรรม และฉันก็ไม่เต็มใจก็ตาม
ฉันละสงสัยจริงๆ ถ้าผู้จัดการรู้ เขาจะทำหน้ายังไง
พี่เดี่ยว 3-4 วันที่แล้ว ออมเพิ่งไปเยี่ยมพี่เดี่ยวมา แต่พี่เดี่ยวยังไม่ฟื้น แต่ตอนนี้พี่เดี่ยวมายืนอยู่ตรงหน้าออมแล้ว ออมดีใจมากๆเลยนะ
เหรอ แล้วตลอดเวลาที่พี่ไม่อยู่ มีอะไรเกิดขึ้นกับเธอหรือเปล่า
คือ
เล่าไปสิออม เล่าให้ผู้จัดการฟังสิ
ว่าไงออม
คือ ออมต้องหาเงินไปรักษาพี่เดียว
หาด้วยวิธีไหน
คุณจิรายุจ้างออมไป เอ้ย
จ้างทำอะไรฮะบอกมาออมบอกมา
พี่เดียวปล่อยออมนะ
คุณจิรายุ จ้างเธอไปนอนกับมันใช่ไหม
พี่เดียวพูดอะไรของพี่อ่ะ
ออม พูดความจริงออกมาเถอะนะ
เธอจะพูดให้พี่เดี่ยวเขาเข้าใจผิดทำไมฉันทำอะไร
ก็เธอ เอาตัวแลกกับเงินไง ไร้ศักดิ์ศรี เงินมาผ้าก็หลุด ทุเรศ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ฉันไม่สนเธอแล้วแหละ เพราะฉันกับบีม เรามีอะไรกันแล้ว โอ๊ย เธอกล้าตบฉันเหรอออม
หยุดนะ คุณกำลังเข้าใจผิด
คุณจิรายุ
เข้าใจผิดเหรอ ฉันเป็นลูกน้องแก ตอนที่ฉันนอนโรงพยาบาลแต่แกเอาเมียฉันไปนอนกก
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณเดียวเดี๋ยวเรื่องมันจะไปกันใหญ่นะคะ คุณจิรายุคะ ถ้าคุณเป็นลูกผู้ชายจริง คุณกล้าเปิดคลิปไหมล่ะคะ
ได้ เห็นไหมล่ะครับคุณพ่อ ผมบอกแล้วว่าผมไม่โสด
สวัสดีค่ะ
ไว้ผมจะพาไปดูตัวนะครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
ผมขอโทษด้วยนะ ที่ต้องให้คุณมาโกหกคุณพ่อผมว่าเราเป็นแฟนกัน
ไม่เป็นไรค่ะ
เมื่อคืนคุณนอนดึกเหรอครับ
ค่ะ พอดีหนูไปเฝ้าพี่เดี่ยวที่โรงพยาบาลมาค่ะ
อ๋อ งั้นคุณนอนพักผ่อนไปก่อน ไม่ต้องเป็นห่วงนะ ผมจะไม่แตะต้องตัวคุณเด็ดขาด ผมสัญญา
ค่ะ
อ้าว ยังอัดอยู่แล้วเนี่ย
แล้วที่เธอบอกว่าทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมล่ะ
ก็ฉันต้องโกหกผู้ใหญ่ไงผิดศีลธรรมไหมล่ะ
ออม พี่ขอโทษ เราคืนดีกันนะ
เสียใจ ฉันอุตส่าห์หาเงินมาช่วยรักษาพี่ แต่พี่กลับไม่เชื่อใจฉัน แถมยังนอกใจฉันอีก ต่อไปนี้ เรา เลิกกัน
ออม พี่ขอโทษ
ผมก็คงจ้างพวกคุณ ทำงานต่อไปไม่ได้แล้วแหละ ออกไปจากบริษัทผมเดี๋ยวนี้
คุณจิรายุอย่าทำแบบนี้เลยนะครับ แค่เข้าใจผิดอะไรกันนิดหน่อยเอง
ใช่ค่ะไล่แบบนี้แล้วพวกเราจะไปทำงานกันที่ไหนล่ะคะ
ไปสิ
ไปแล้วครับ
ทำให้มากที่สุดคือความดี มีให้มากที่สุดคือน้ำใจ ให้ให้มากที่สุดคือให้อภัย และจำขึ้นใจให้มากที่สุดคือบุญคุณ เกิดเป็นคนจงอย่าเนรคุณใคร
จำไว้นะคะ อย่าให้ความเข้าใจผิดของคนอื่น มาทำลายความสัมพันธ์ของคนสองคนเลยนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน